ที่ทำงานกลายเป็นศัตรูหรือเพื่อนของผู้เป็นเบาหวาน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลา สคร.12 สงขลา ลงมือร่วมรณรงค์ วันเบาหวานโลก 14 พฤศจิกายน 2568 ภายใต้ธีม สุขภาพดีเริ่มจากที่ทำงาน ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำงานให้เป็นมิตรกับผู้เป็นเบาหวาน ทั้งในแง่ของการเข้าใจสนับสนุน และส่งเสริมสุขภาพที่ดีแต่คุณรู้ไหมว่าที่ทำงานที่ควรเป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจ และความสำเร็จในบางครั้งกลับกลายเป็นสาระสำคัญที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้เป็นเบาหวานอย่างไม่คาดคิด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืม ข้อมูลจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยชี้ว่าผู้ใหญ่ 7 ใน 10 คนที่เป็นเบาหวานอยู่ในวัยทำงานแต่กลับมีเกือบครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคนี้อีกทั้งผู้เป็นเบาหวานยังต้องเผชิญกับปัญหาความเครียดภาวะซึมเศร้าและถูกสังคมตีตรา ซึ่งส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขานี่คือจุดที่ท้าทายที่สุด สถานที่ทำงานหลายแห่งยังไม่มีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ หรือเมนูอาหารที่เหมาะสมกับผู้เป็นเบาหวาน ซึ่งอาจทำให้พวกเขายากต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เบาหวาน ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวคุณ เบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของระบบย่อยอาหาร ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และในที่สุดส่งผลต่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่นตาไตหัวใจ และระบบประสาทอาการที่ควรระวังได้แก่ปัสสาวะบ่อยกระหายน้ำหิวบ่อย น้ำหนักลดแผลหายช้า และชาปลายมือปลายเท้า หากพบอาการเหล่านี้ ควรปรึกษาแพทย์ทันที 6 ขั้นตอนป้องกันเบาหวานที่คุณทำได้ตั้งแต่วันนี้ นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรมา ผู้อำนวยการสคร.12 สงขลา แนะนำวิธีป้องกันเบาหวานดังนี้ 1. กินอาหารควบคุมปริมาณน้ำตาลคอเลสเตอรอลและไขมัน 2. หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความเครียด 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาที 4. ตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป 5. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 6. หากมีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน ควรติดตามสุขภาพอย่างใกล้ชิด คำถามท้าทายที่ทำงานของคุณเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมสุขภาพหรือเปล่า หากคุณมีคำตอบว่า ไม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ว่าที่ทำงานของคุณสามารถปรับปรุงอะไรบ้าง เพื่อสนับสนุนผู้เป็นเบาหวาน และอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมจากสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 https://ddc.mf.go.th/upload/file/5686020251114160716.pdf